สวัสดีค่ะตอนนี้น้อง
น้องครูหรือว่า พี่ผู้ชายหล่อๆหลายๆคนนะคะหล่อ
ใบมะกรูดมาหอดแล้วนะคะ
เดี๋ยวทำไม
พ่อกันชัยส่งเข้าประกวดนะคะ
ๆรอหลายนะ ที่หล่อๆในวันนี้นะคะ โอกาสมาแล้ววันนี้ทำให้เต็มที่ สู้ให้เต็มที่วันนี้โอกาสอาจจะพลิกชีวิตทุกคน
เขาเป็นใครทำไม
อุ๋งอิงนี่
กล้อง
ก็มาออดิชั่นเหมือนกันแต่ว่ามาออดิชั่นหน้าเวที
พุ่มเลย จ้องอยู่คนเดียวเลย
มาวันแรกอุ๋งอิงกระแสปังเพราะโซเชียล ทุกคนเห็นกรีดกับโซเชียล ฉะนั้นแล้ววันนี้ใครเห็นกล้องนะคะ แลนต่ำเลยค่ะ แนะนำนะคะ ยิ้มไหว้อย่างเดียวนะคะไหว้ไหว้ตลอด พี่บอมแปมไหว้ตลอดนะคะ เพราะว่า ฐาน FC ส่วนมากเขาอยู่กับโซเชียล วันนี้ใครที่ได้รับคัดเลือกแล้วมีรางวัลพิเศษนะคะ จากแม่เอมมี่4 รางวัล
น้องใบ
1 ใน 4นะคะ ฝากพี่น้องนั่นนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
สู้เต็มที่วันนี้โอกาสมาแล้วขอบคุณค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวนะคะโรงทาน
ลองเลยดิ ค่ะ
อันนี้ยังไม่ได้ลองเดี๋ยว ผลงานที่เคยมาออดิชั่น เพลงอย่างนอกบาท <laughs> ชอบที่จะเป็นลืมไง เอาเป็นลำเพลินกันละกันครับ นะครับลงเป็นลำเพลินเดี๋ยวขออนุญาตสื่อสารของลำเพลินให้พี่น้องฟังสักก่อนหนึ่งกันละกันครับ
หยุดเดี๋ยวฉันกินอยู่สวัสดีค่ะ ว่าท่านเข่าปากอยู่
อาจารย์ลำเพลินเมืองเลยครับ
เอาเงินขึ้นมากิน ยังไม่กินตอนนี้กินกาแฟแล้วเพราะเพิ่นสิพร้อมนะ
คุณแผนเมืองก่อนสักก่อนหนึ่งกันละกันอาจารย์กีครับสวัสดีอาจารย์นักกี้ด้วยนะครับ
อยากผอมอยากผอม
อยู่ด้วยกันมา ไม่มีครับ ไม่รู้ไม่ทราบ
นี่นะคะ
วันนี้ศิลปินดาวรุ่งเราก็มานะคะ น้องฟ้าใส
ยินดีต้อนรับน้องฟ้าใสด้วยนะครับ
น้องฟ้าใสก็มานะคะวันนี้พี่ฮอตดี้ก็มาอยู่ใส่บูเรียนไปใส่บูเรียน
แล้วลิกจะเห็นองจองต้องอยู่
เอาฝากผลงานเพลงของน้องตันอรรถพลค่ะไล่ลำเพลินค่ะพี่น้องค่ะ
กอกลำ กอกลำมันบอก
เดี๋ยวให้อาจารย์ กี่เพิ่น
วันนี้กำหนดการเราเริ่มที่บ่าย 2
เอาตาเนี่ยก่อน วันนี้ขอจะโยนเรื่องอาจารย์กี่
นี่นะคะ พี่ๆมา แล้วก็มีสุรุ่นค่ะ มีทุกรุ่นเลย อันนี้น่าจะเป็นรุ่นพี่ๆพี่ๆพี่ๆนะคะ อันนั้นจะเป็น
อาจารย์เบกกี้สวัสดีครับ
รุ่นพ่อพ่อ รุ่นพ่อพ่อก็มี ใครที่มีความสามารถพิเศษนะคะ อยากมาออดิชั่นก็มาออดิชั่นได้นะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ สาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
เนี่ยน้องสาวมาละพ่อขับกระดาคำคำนาขนมมาแล้วเสียงพุทธก็จะกันจะมาพุ่งนี่ก่อนสิแกงกันจะแกงนี้ คำนางก็จะมาลักลากลิ้นว่าอาจจะมีบันดีบันดีบันดีบันจะมีบันเชิญอภพี่น้องตามจำเบิ่งเอานี่ละเด้อพุทธละจำสินะเอวที่เป็นนั้นจำจะเป็นตามสุดหลักเนื้อคำนาง เสียงเหนือไตเหนือแต่ไปรับมีใส่คนในสากสละคำกาจังไปรับเรื่องแต่กันเทือเรื่องนั้นแต่น้องแค่ละเวียงเสียงกันน้องก็คงบ่ต้องเอาพ่อเราเขาเทียมไม่ใครก็พอฟังนะคำอะไรอะไรเรื่องคุณสองพวกพี่น้องโอ้ยพี่น้องบอกกันตรงใจเขาต้องใครบอกพอแต่จะเรื่องพอแต่จะลำ อ้าว
ละห้อนละยื้อไป
ไปวันนี้แม่นนท์พอนนท์พอ
ไปหาพ่อนนท์มาพี่
ไปหาพ่อนนท์กันค่ะ
ท่องลำ จากบ้านไปรักนี้รักสดพอได้เข้ามาหาจับกับมันดาเก่าจนเล่าทำให้คนที่เขาแอวลองคนจับคนจับจังใดพวกไอ้แก้วไม่ ทุกสิ่งแล้วพวกเขาก็ต้องจะได้คนไปในคนผู้ใดคนไหนนะบ้าข้างเราสิกลับมาหัวไม่เอผู้อยากไปยังเราไม่มาเรื่องน้ำมาสั่งจะขาดเล่นละลำเล่นละลำเล่นละลำลำละลำในน้องที่ทำมาต้องมาต้องพูดเอาไอ้พูดเอาเราสองนั่งเองสมัครที่กามาละกูมาละเขาคือเป็นบอกแค่ไหน กับมาต้องสิมาคนต้องคือโอ้คน
น้องใบมะกรูดมาออดิชั่นค่ะ
ที่มา เอา
พ่อการใช้บอกว่า พาน้องใบมะกรูดค่ะ
น้องใบมะกรูดค่ะ
มาได้ไม่ใช่น้องมะกรูด
อะไรแล้วเพื่อนจะไป
หน้าเวทีกำลัง เริ่มแล้วค่ะ ทีมงาน มาออดิชั่นนะคะ หลายค่ะ มีทุกเพศทุกวัยนะคะ ทุกวัย
ก่อนน้ำกันเลยพี่น้องเลย
ไปเบิ้งด้วย ไปเบิ้งด้วยแล้ว แม่ไปเปลี่ยนชุดก่อน เปลี่ยนชุดมาดูสุภาพ
ท่องน้ำเพื่อเชียงเหนือไตเหนือไตไปรับในใส่คนสากสละกาจังไปรับเรื่องแต่กันเทือเรื่องนั้นไปรับแค่เราเวียงเสียงกันเขาคงมาทำเอาพ่อเราเขาแทงให้ในใครได้พอในใครใครครับอะไรอะไรเนี่ยสองพวงพี่น้องโอ้ยพี่น้องบอกกันตรงใจบอกพี่ไผ่ทอบอกให้จะรับเรื่องพอเรื่องไปกระรับก่อน
มา นี่ละค่ะ ไอดอลในการรำนะคะ จะเป็นพี่ปอมแปม แม่เอมี่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เมื่อย เมื่อยอยากฟ้อน
เมื่อหยดก่อนมาจันค่ะพี่น้องค่ะเอาคนไหนที่หิวน้ำหรือว่าหิวข้าวนะคะ มีสปอนเซอร์นะคะคุณแม่เอมี่เรานะคะ
ขอบคุณคุณแม่เอมี่ด้วยนะครับ
ทั้งสองท่านนะคะ มีน้ำแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะคะพี่น้องคะวันนี้นะคะ
สิลงไปกินก่อนดอกสัน บอกให้อยู่นี่ก่อนนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านที่กำลังเดินทางเข้ามานะครับสู่อาณาจักรสาวน้อยเพชรแพงของเรานะครับ
อีกไม่นานเกินรอนะคะกำหนดการบ่าย
แมนครับ
2 โมง
สิทารุ่นว่าผู้ใดสิเป็นคนแรกสันตื่นเต้นตื่นเต้น
บ่าย 2 โมงนี้เริ่ม
รุ่นคือกันค่ะ
แล้วนะคะ
คนไหนที่จะเป็นคนแรกในปีนี้
ฝากถึงคนแรกด้วย เพราะว่าผ่านจุดนั้นมาก่อน
เอาฝากว่ายังไง
พี่น้องนะครับท่านไหนที่ได้ขึ้นท่านแรกผมบอกเลยว่าบ่สิเป็นยังไงก็สร้าง ใส่ไปให้สุด ใส่ไปให้เมิดแม็กเลยครับเพราะว่ามีโอกาสแค่เทื่อเดียวนะครับเพราะเราเป็นคนแรกและมีโอกาสแค่ครั้งเดียวสิเป็นยังไงก็สร้างใส่ไปให้สุดเลยครับ นะครับ
แต่วันนี้ปีนี้ถือว่า มาตรฐานสูง
เมียนบ่
จากที่สัมผัสมา เสียงดี สู้คนไหม
นี่ลองไปอยากอายเขาเถอะบัด
ดีแล้วที่เราไม่ได้มาออดิชั่นปีนี้
นี่แต่ว่าสบาย แม่นบ่ ถ้าสีพานบ่ดอกสัน
ถ้าเข้ามาปีนี้เขานี่ขึ้นหนักเลยนะ
แม่นบ่
เสียงดีทุกคนนะคะ สัมผัสว่าเสียงดีทุกคน อนาคตนักร้องอาจจะเป็นนักร้องดัง ในอนาคตในวันนี้มีแน่นอนนะคะ
ใช่
ผู้ลังคนก็โอ้ยออร่าแน่มาแต่ไกลๆเปล่งปัง แต่ว่ากับใครยี่ดอกค่ะจะได้ก็เป็นรุ่นพี่นะคะ
ที่หมายถึงว่าเทาแล้วนะ
เอาวันนี้
รู้สึกมีอายุยังไงก็ไม่รู้
ก่อนเสียเวลาศิลปินเราก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ
แม่น
น้องฟ้าใสเชิญขึ้นเวทีด้วยนะคะนิวเจน
ผมมาลองสู่พี่น้องฟังจักก่อนแหน่
นิวเจนนะคะปีที่แล้ว
คุณจบๆงามๆแม่นบ่ แม่นบ่
นิวเจนปีที่แล้วนะคะ
มาอวด
พ่อนันนันทพงศ์
นี่เพิ่นกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
เอาบอก ขอโทษนะพ่อลืมเบิ่ง
รักความสุขในการกินนี่บาปเธอได้ใจ
ก็ครบแปดค่ะ ค่ะคลิปนี้กับพาไว้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันทางไลฟ์สดด้วยนะคะ
น้องฟ้าใสนะคะปีนี้ลุ้น